อย่างที่บอกนะครับเกมบาลซิ่งไม่ได้สอบแข่งขันแบบปิดนะครับแต่เราแข่งขันแบบเปิดเลยเราเปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมเข้ามาชม นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือไม่ได้อยู่ที่แค่ความเก่ง แต่ว่าใครที่สามารถที่จะควบคุมสมาธินะครับ ควบคุมสติมีสมาธิกับตัวเองได้ดีคนนั้นก็จะได้เปรียบนะครับสำหรับการแข่งขันของเกมบาลซิ่งนะครับ1 นาทีแล้วครับตอนนี้ 1.09 ครับได้แล้วครับคนแรก 1.14 ครับ 1.16 1.18 1.20 1.21 1.23 1.27 1.28 1.30 1.33 1.34 1.37 1.38 1.42 1.45 1.51 1.54 1.56 1.59 2.01 2.03 2.04 2.11 2.13 2.14 2.16 2.18 2.20 2.24 2.26 2.27 2.29 2.30 2.